สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องแยกจอ วี จี เอ ได้ทั้งภาพและเสียง นี่จะเป็น VGA Audio Switch นะครับ เข้า สี่ ออก หนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเข้าของสัญญาณนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าของสายออกสัญญาณนะครับ แล้วก็ช่องสลับจอ สี่ จอครับ
ที่เออ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสการใช้งานนะครับ
แต่มันกดมันตั้งหลายรอบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องสองนะครับ
ไม่
เดี๋ยวเราจะมาสลับใช้ช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกันนะครับ ที่บอกว่าเราออกพร้อมเสียงนะครับ ตอนนี้เราต่อด้วยสายสัญญาณผู้ผู้นะครับ แล้วก็ต่อออกลำโพงตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณครับ จะมีอยู่รูเดียว เนี่ยครับ เสียงออกชัดครับ ภาพก็ชัดครับ สามารถสลับง่ายๆเลยครับ โดยการกดปุ่มเดียว ให้มันดังแกรกดังๆครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะสวิตช์หน้าจอไปอีกหน้าจอหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ครับสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ ขอบคุณครับ